สวัสดีตอนเช้า เจอกับคุณยาย ไม่ไปเข้าบ้านเขาค่ะ ไม่เข้าบ้านเขาค่ะ ยกมาทางนี้ค่ะ ยกค่ะ ยกหน่อย เปลี่ยนเส้นทางหน่อยค่ะ ตกแล้วตก โอ้ยตัวโน้นตัวโน้นวิ่งวิ่งวิ่งอ่ะคอม อ่ะค่ะเดินมาค่ะ ยก เปลี่ยนเส้นทางหน่อยค่ะ โอเค เปลี่ยนเส้นทางหน่อยค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ โอ้โห ส่งของนะคะ ไม่ได้ส่งของเหรอคะอ่ะยกอีกหน่อย อย่าชน เลี้ยวหน่อยค่ะ ให้มาม่าช่วยไหมคะ เลี้ยวหน่อย เลี้ยวหน่อย เลี้ยวเลี้ยว โอเค มา โอ้โห ยกเองค่ะ ยกเองค่ะ ไม่แคร์ อ่ะ ติดอีกแล้ว อยู่ในร่มก็เย็น โอ๊ย หลุดแล้ว หลุดแล้ว เอด้าหลุดแล้ว หลุดแล้ว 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 แต่ไปได้อยู่ค่ะ พี่ภาวิน พี่วินซ้อมวิ่ง โอ้โห สูดหายใจด้วย มีแวะสูดหายใจ เอด้ามา คนอื่นเขาวิ่งเราก็เดิน เดิน อ่ะ เดิน เดิน อ่ะ คุณยาย คุณยาย โอ๊ย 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 ชน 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 โอ๊ย ชน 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 เห็นน้องมัดเขาก็อยากจะมัดผมบ้าง มาค่ะ ไม่ได้ ไหน ไหน คมฮีด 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 ไม่เล่นกับดอกไม้เขาค่ะ กลับใช่ไหม อ่ะ กลับ กลับ อ่ะ กลับ อ่ะ กลับ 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 เอด้ากลับ หมาม้า หมาม้าอยู่นี่ อ่ะ ให้หมาม้าเดินตรงนี้ใช่ไหม คุณยายอ่ะ คุณยาย ใส่เสื้อเป็นคุณยายเลย คุณยายเท่นะคะ ใส่ขาเดฟด้วย ลุกค่ะ ลุกค่ะ ไม่ ทิ้งไปค่ะ ลูก ทิ้งไป ทิ้งไป นกมันกินไว้เหลือแต่เม็ด โอเค มา เม็ดเชอรี่ เม็ดเชอรี่ นี่ต้นเชอรี่เห็นไหม อ๋อ แต่เชอรี่อันนี้มันลูกเล็กอ่ะ นี่ไง เจอแล้วต้นเชอรี่ ต้นใหญ่มากอ่ะ แต่อันเนี้ยมันแบบ มันไม่ใช่แบบพันธุ์ที่เขาขายกันน่ะ มันคือลูกเล็ก อ่ะ เดี๋ยวมาม่าหาเก็บให้ เดี๋ยวมาม่าหาเก็บให้ นกมันมาดูดดูดดูดเอาเหลือแต่เม็ด เม็ดใหญ่มากเลย อันที่เขาขายจะลูกใหญ่นะ กินกว่านี้เยอะเลย ทิ้งลูกไม่เอาทิ้งไม่เอานกมากินไว้ดูสิเนี่ย ทิ้งไปลูกเม็ดเบลอเลย ภาวินเหนื่อยไหม
แต่ที
โอ้โหโอ้โห หอบแหกๆแล้ว อย่าเหยียบน้องนะโอ้ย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  เอาไปหายใจหน่อยหายใจลึกๆลึกๆ เอาเอด้ามาขึ้นมา ลุกขึ้นมาสเลงสเลง สเลงเดี๋ยวมาเก็บให้ ทิ้งไปลูกโหเม็ด โยนอย่างกับก้อนหินดังก๊อกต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 อกเลย
เนี่ย step 180
ตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ โอ้ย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 
พี่วินชน
ชนแล้วโอ้ยชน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 โอ้ stanna stanna ระวังนะระวังชนนะ แล้วไงต่อ ไปต่อ แต่ละคน ขี้มูกขี้ลายยังไม่หายเลย
เหนื่อยยัง มานี่ก่อน สูดหายใจ สูดหายใจลึก อยู่ตรงนี้ stop โอ้โหติดเครื่องเครื่องติดเครื่องติด
เออต้อง stop ตรงนี้จุดนี้
เดี๋ยว
โอ้ยขี้มูก
สูดหายใจลึกทำไง
นี่หมาบอกมันเย็นอ่ะสั่ง แรงๆไม่ให้สุดออก
เดี๋ยวป้าไปวิ่งจริงแล้วนะ เนี่ยป้าวอร์มอยู่เนี่ย
เอด้า โอเคไป bye bye ละ เจอคนบ้าพลังแล้ว
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ körsbär körsbär
เป็นจะกิน
จะกินเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวเก็บก่อนค่ะโอเค bye bye ลูกจะกินเชอรี่แล้วค่ะ มาต้องเก็บแล้วค่ะดูดิสูงเปล่าโอเค
อ่ะสูดหายใจลึกก่อน
bye bye
เป็นไงดีไหม วิ่งช้าๆอย่าวิ่งเร็วหรอก
ไม่ปิด